ใครที่เป็นแฟนฟุตบอลนะครับของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทางเพจไปดูบอลนะครับวันนี้เนี่ยจัดทัวร์พิเศษให้นะครับไปดู Manchester Derby นะครับรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันนะครับ
ลิเวอร์พูลครับแมนยูครับ
ลิเวอร์พูล แมนยูใช่ไหม
ลิเวอร์พูลครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพี่แมนยู
อันนี้เอซีมิลาน
แมนยูมากๆเลยนะคะ พื้นล่างแล้วนะคะ on the ground แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับผมแอดมินเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับเพจของเราเนี่ยก็ทำหน้าที่นะครับในการจัดทริปจัดโปรแกรมนะครับแล้วก็พาเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆเนี่ยที่มีความฝันอยากจะไปสัมผัสประสบการณ์ถึงสนามฟุตบอลนะครับขอบสนามเลยที่ประเทศอังกฤษนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแฟนบอลอาร์เซนอลเชลซีนะครับแมนซิตี้หรือว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์เราก็สามารถที่จะพาไปได้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางเพจของเราเนี่ยมีโปรแกรมนะครับในการที่จะพาเพื่อนๆนะครับทุกท่านเลยนะฮะที่เป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปชมศึกดาร์บี้แมตช์นะครับแห่งเมืองแมนเชสเตอร์นะครับซึ่งจะเกิดขึ้นที่ oldtrafford นะครับในวันที่ประมาณนะครับประมาณวันที่ 14 มกราคมนะครับ 2023 นะฮะซึ่งตอนนี้นะครับทางเพจไปดูบอลนะครับทริปนี้เนี่ยเราไม่ได้จัดแค่เพจเดียวนะครับเรายังมีพันธมิตรนะครับอีก2เพจนะครับเป็นเพจที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือนี่เลยนะครับ ดูบอลกับแนทนะครับแล้วก็พิชชี่นะครับซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยเป็นแฟนผีเข้าเส้นนะฮะหรือว่าแฟนปีศาจแดงเข้าเส้นเลยนะครับก็จะมาจัดทริปร่วมกันนะครับซึ่งทั้ง3เพจเนี่ยเราก็มีการวางโปรแกรมนะครับว่าจะพาเพื่อนๆไปดูคู่ไหนบ้างนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะเป็น manchesterderby นะครับและจะมีคู่รองเสริมนะครับเป็นนิวคาสเซิลกับฟูแล่มนะครับคือเราจะขึ้นไปทางเหนือเลยแต่ว่าต้องบอกนิดนึงว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามโปรแกรมของทางพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับแต่มาดูกันนิดนึงว่าถ้าวันนี้เนี่ยแฟนบอลแมนยูนะครับอยากจะไปดูเนี่ยนะครับมีรายละเอียดอะไรบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูแบบนี้นะครับปึ๊บนี่เลย อันนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดเบื้องต้นนะครับในราคา Early Bird นะครับก่อนวันที่ 31 ตุลาคมนะครับ 169,999 บาทนะครับต่อ 1 ท่านได้อะไรบ้างต้องจะบอกอย่างนี้นะครับว่าราคานี้เนี่ยนะครับเป็นราคาที่ Early Bird เท่านั้นนะครับหลังจากนี้เนี่ยเราจะปรับเป็น 179,999 บาทนะครับซึ่งเราจะรับจำนวนเนี่ยค่อนข้างจำกัดนิดนึงเนื่องจากว่าเราจะได้ดูแลกันได้อย่างเต็มที่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับในเรื่องของการเดินทางนะครับเพียง ตกลงจองมาเนี่ยเราก็จะ จัดการเรื่องของวีซ่านะครับหรือใครมีวีซ่าอยู่แล้วก็บอกได้นะก็จะมีส่วนลดของวีซ่าออกไปนะครับมาดูกันตรงนี้นิดนึงนะครับว่า ทัวร์รอบนี้นะครับได้อะไรบ้างนะอันดับแรกนะครับใครที่เห็นทางหน้าเพจไปดูบอลอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะเข้าใจแล้วว่าทัวร์นี้เนี่ยไปดูแมนยูกับแมนซิตี้นะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นนิวคาสเซิลกับฟูแล่ม2คู่นะครับส่วนในเรื่องของการทัวร์สนามเนี่ยแน่นอนเราไม่ได้ทัวร์สนามเนี่ยแค่สนามเดียวแน่นอนนะครับก็จะไปทัวร์ oldtrafford เอติฮัด นะครับแล้วก็อีกสนามหนึ่งเนี่ยอาจจะขัดใจแฟนแมนยูนิดนึงนั่นก็คือไปทัวร์แอนฟิลด์นะครับแต่ว่าเขาจริงๆเนี่ยแอนฟิลด์ก็อย่างผมเองเนี่ยนะครับก็เอาพูดตรงยังไม่เคยไปทัวร์สนามเลยเคยแต่เข้าไปชมในสนามเท่านั้นเองนะครับก็ยังอยากไปเลยนะครับซึ่งรอบนี้ถ้าไม่ติดอะไรก็อาจจะได้ไปด้วยนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับในราคา 169,999 บาทเนี่ยเรายังจัดที่พักนะครับแบบไม่ต้องห่วงครับไม่ย้ายแน่นอนก็คือพักใจกลางเมืองแมนเชสเตอร์นะครับดูบอลแมนยูแมนซิตี้ก็ต้องอยู่ที่แมนเชสเตอร์ถูกต้องไหมครับเราพักใจกลางเมืองแมนเชสเตอร์ครับแล้วก็ยังมีเรื่องของนะครับตั๋วเครื่องบินนะครับตั๋วเครื่องบินเนี่ยไปกลับเนี่ยก็จะเป็นชั้นปกตินะครับหรือว่าเรียกว่าชั้นประหยัดที่ไม่ใช่ business แต่ถ้ามีท่านไหนนะครับอยากจะจองแบบ business อยากนั่ง business class เนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งเราได้นะก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับที่พักเป็นโรงแรม 3-4 ดาวนะครับนอน 5 คืนเต็มเลยนะครับใครอยากนอนเดี่ยวนะครับคือไปคนเดียวเนี่ยและอยากพักนอนคนเดียวเนี่ยนอนเดี่ยวเนี่ยก็แจ้งได้นะครับเราก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับวีซ่าท่องเที่ยวนะครับซึ่งเราก็จะดูแลให้นะครับก็จะเป็นค่าใช้จ่ายการทำวีซ่าแบบ6เดือนแบบธรรมดานะครับอาหารเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยพักที่โรงแรมเนี่ย 70% 80% เนี่ยก็ทานที่โรงแรมได้เลยนะครับก็ตลอดทริปรถรับส่งประกันการเดินทางนะครับไกด์มืออาชีพนะครับซึ่งเอาง่ายๆคือไปเนี่ยไม่ต้องนั่งรถเองเรามีรถรับส่งให้ตลอดนะครับอาจจะแบบว่ายกเว้นว่าอยากจะเดินทางเองไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้นะครับในสล็อตวันที่เหลือแต่ส่วนใหญ่จะไม่เหลือนะเราก็จะจัดโปรแกรมให้เต็มที่อยู่แล้วนะครับเดินทางนะครับ12มกราคม นะครับถึง19มกราคม66นะครับ8วัน5คืน นะครับซึ่งก็มันจะอยู่บนเครื่องบินเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยขาไปขากลับเนี่ย1วันอยู่แล้วนะครับในส่วนแล้วก็พอไปถึงเนี่ยเราก็จะเดินทางเข้าที่พักเลย นะครับอันนี้ก็ใครที่สนใจก็สามารถที่จะจองเข้ามาได้นะครับแต่ว่าแบบเอ้ยใคร อยากจะแบบเอ๊ะไปเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงขอดูบรรยากาศหน่อยได้ไหมได้เลยนะครับผมขออนุญาตพาไปดูบรรยากาศแบบนี้นะครับอันดับแรกนะครับเป็นบรรยากาศนะครับเป็นคลิปจากการทัวร์สนามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหรือสนาม oldtrafford นั่นเองนะครับผมพาไปดูเลยนะครับ
นี่ค่ะ โอ้โหพลาดไม่ได้ คนนี้มีแต่คนต่อคิวนะโอ้โหโรนัลโดนั่นเองนะคะ เบอร์ 7ของเขาค่ะ
So guys, this is the real changing rooms. This is where the players were on Saturday. This is where they will be
เฮี ยเขาบอกว่านี่คือห้องแต่งตัวของจริงนะคะ ก็อาจจะมี
Or Real Madrid.
หยาดเหงื่อของพี่โรนัลโดอยู่หรือเปล่า <laughs> เนี่ยคนนี้เป็นแฟนพันธุ์แท้แบบแมนยูมากๆเลยนะคะ ดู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 ท่าพี่แกนี่
ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นทัวร์ที่เราไปรอบที่แล้วนะครับ เป็นทริปแดงเดือดเมื่อเมษายน 2022 นะครับ รอบนั้นเนี่ยเราก็จะไปทัวร์เนี่ย3สนามเลยนะครับ oldtrafford เอติฮัดใช่ไหมแล้วก็เป็นแอนฟิลด์นะครับ แล้วก็ยังมีนี่บรรยากาศนะครับในอุโมงค์นะครับ ก่อนที่จะออกไปในสนามนะเดี๋ยวพาไปดูนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าสนามนะครับ ที่เราไปถ่ายหน้าสนาม oldtrafford มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในสนามนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในห้องแต่งตัวนักเตะนะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าไปถ่ายภาพได้ด้วยนะครับ ชอบคนไหนรักคนไหนก็ถ่ายภาพเสื้อคนนั้นมาได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ในห้องนะครับ แต่งตัวของนี่ครับที่เอติฮัดนะครับของสโมสร Manchester City นะครับอันนี้ก็จะเป็นในสนาม นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าสนามนะครับ แล้วก็จะมีจุดถ่ายรูปเนาะอันนี้ก็ให้ดูจุดถ่ายรูปนี่ครับ นอกจากนั้นนะครับ ขออนุญาตเฉียดไปแอนฟิลด์นิดนึงแล้วกันนะครับแอนฟิลด์นะครับ เราก็ยังพาไปทัวร์เหมือนกัน นี่ก็จะเป็นหน้าสนามเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นถ้าเกิดพอมีเวลาเหลือเนี่ย เราก็จะพาไปถ่ายรูป street art ซึ่งน่าจะเป็นที่เดียวนะที่อังกฤษที่มีการทำภาพ street art ของนักฟุตบอลก็คือที่เมืองลิเวอร์พูลนะครับ ก็อันนี้ก็จะพาไปด้วยนะครับนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะนะครับไปกับทริปเราในรอบนี้นะครับ นอกจากนั้นไม่จบครับไม่จบนะยังไม่จบนั้นยังมีอีกนี่ครับร้าน Classic Football Shirt นะครับจะเป็นการรวมนะครับเป็นการรวมในส่วนของเสื้อนะครับแต่ละรุ่นนะแบบรุ่นเก่ายุค 80 90 เนี่ยก็จะมีอันนี้คือขายนะอันนี้ทางคุณก๊อฟนะฮะถ่ายมาให้นะครับ ก็เขาวางขายนะ เราไปถ่ายรูปได้ซื้อกลับมาได้ด้วยนะครับ จะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างคลาสสิกนะครับ ใครจะเป็นแฟนบอลไม่ว่าจะเป็นแมนยูแมนซิตี้ลิเวอร์พูลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอุ๊ยน่าไปดูแล้วน่าจับจองมากนะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับ Classic Football Shirt นะครับอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถที่จะจองมากับเพจไปดูบอลได้เลยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะเรากินเรียกว่ากินหรูไหมก็อาจจะไม่ได้หรูมาก แต่ว่าอยู่สบายแน่นอนนะครับ ดูฟุตบอลเต็มที่ทัวร์ดูบอลต้องไปดูบอลนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะไปไม่ถึงนะครับ วันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้ก่อนนะครับอยากบินแบบ Business Class อยากพักเดี่ยวมีวีซ่าอยู่แล้วตามไปสมทบได้ไหมนะครับแบบนี้ได้หมดเลยได้หมดเลยอยากบินเองก็ได้นะครับแต่ก็คือถามเข้ามาได้แล้วก็จะมีการลดในเรื่องของราคาค่าใช้จ่ายบางส่วนออกไปนะครับก็ใครที่ไปนะครับแน่นอนนะตอนนี้เนี่ยนะครับมีราคา Early Bird 31 ตุลาคมนะครับ 169,999 บาทนะครับหลังจากนั้นจะปรับเป็น 179,999 บาทเนื่องจากว่าเราต้องล็อกโรงแรมล็อกเครื่องบินนะครับแล้วก็ล็อกตั๋วที่นั่งด้วยไม่งั้นราคามันจะไม่ได้ราคานี้นะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับวันนี้ผมแอดมินเฟรนนะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับและกลับมาพบกับทริคคลิปนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการไปดูฟุตบอลต่างประเทศนะครับในช่องไปดูบอลได้เลยนะครับฝากติดตามทั้งเพจ Facebook YouTube ช่อง TikTok นะครับแล้วก็เว็บไซต์นะครับ Go to Stadium สงสัยอะไรแอดมาได้ครับ Line @go to stadium นะครับมี S นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ